ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่23นี่ก็ขอพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานนี่ปัญหาก็มีว่าพูดมาแล้วทั้ง20ตอนเศษบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาณสามราก,การได้ก็มีบรรลุมรผลใน้สองราก,การคือหนึ่งพระโสดาบันสองสกิทาคามีหากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดแบบนั้นว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี สามารถตัดชังโยอดสามระการได้แต่ว่าพระสิทาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าคนเยอะว่าะกันไปถิงจริยาจริงๆพระโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกันแต่ว่าอาการบรรเทาของพระโสดาบันยังน้อยกว่าสิทาคามี <c oughs> เพราะว่าท่านสิกิธาคามมีนี้มีอารมณ์ละเอียดมากเอาไว้พูดกันทีหลัง <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ระโสดาบันก่อนหรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นระโสดาบันคำว่าองค์ในที่นี้อาตมาขอแปลว่าอารมณ์คือ้คนที่จะเป็นระโสดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ เือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจสองเคารพพระธรรมสามเคารพพระอริยสงฆ์ทั้งสามไปจากประการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอ ยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อแล้วก็มีความมั่นคงด้วยภาษาทะภาษาทะในแปลว่าความเลื่อมใสทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมากตัวอย่างบุคคลที่เป็นประโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ก็มีท่านสุภาพุทธกุธิเป็นต้นแต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นมาสโสดาบันก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เหมือนกันแต่ว่าท่านสุภาพุทธกุธิแสดงออกชัดเจนมาก อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบสำหรับท่านสุป,ปาผูทธกุตินี่มีการทดสอบจากพระอินทร์เรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าสแสดงพระธรรมเทศนาที่ใดที่หนึ่งที่อาจมาพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ได้นองสือมากลางจำสถานที่ไม่ได้วังพระพุทธเจ้าเทศที่ไหน เวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มากท่านสุปาพุทธกุธิท่านเป็นโรคเรื้อนและก็เป็นขอทานขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจรารณาดูว่าคนขอทานก็ดีแถมเป็นโรคเรื้อนด้วยเห็นบรรดาประชาชน็นร่างกายปกติหรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกันแเราจะกล้าไปนั่งใกล้เขาไหมก็ขอตอบด้วยความจริงใจกออ็อาตมาเองว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้อายเขาเกรงบาร,รมีของเขาบาร,รมีคือความดีด้วยความร่ำรวยเขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขาและนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุป,ปะพุทธกุติเป็นโรคเรื้อนด้วยโรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่เป็นบรรดาประชาชนรังเกียจก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขาเป็นอนุวาท่านสุปาพุทธกุติเดินไปเห็นพระพุทธเจ้าก,กำลังเทศแล้วก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศอยู่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาแทนพบริษัททุกท่านความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดาเรื่องการศรัทธาความเชื่อประสาทะาความเลื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเสนอจฐานะในการโปรดเธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา พอได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าได้แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศทรงมีปาฏิหาริย์พิเศษคนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบเอาม่านบางสักสิบชั้นยี่สิบชั้นนั่งกันฝ้านั่งหลังเขาก็ตามถ้ามีความเลื่อมใสในพระองค์แล้วเสียงขององค์สมเด็จพระบาททิพแก้วจะถึงเขาเสมอ แล้วก็มีความชัดเจนแจ่มใสท่านสุปาพุทธโกฏินี่ก็เช่นเดียวกันฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ยด้นั่งไกลสายไกลจากคนอื่นแต่ก็ฟังได้ชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในบัธรรมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศโปรดความจริงการฟังเทศบรรดาท่านพทธบริษัท อย่านั่งฟังเฉยๆเดี๋ยวฟังแต่เรื่องท่านที่ฟังแล้วจบหรือไม่ทันจบบรรลุมรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคำพูดนั้นด้วยเสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเ่านี้ดีหรือไม่ดีถ้าดีเราขอถือเอาเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านสุป,ปา,าพ,พุทธกุฏิพอพระพุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านบรรลุปโสดาบันหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักกวันก็เสด็จกลับแล้วก็อันดาประชาชนก็กลับท่านสุป,ปาพุทธกุฏิก็กลับกลับมาถึงกระท่อมน้อยที่ตนอาศัยอยู่ก็นอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครู มีปีติคือความอิ่มใจมากที่ฟังวัธรรมเทศนายาององค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ปลื้มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมใจถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทานและก็เป็นโรกเรือนแต่ว่าทรงทราบว่าเราเป็นปะโสดาบันท่านจะดีใจมาก ยิงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคก็กราบทูลใน้ส,งส่งทราบตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าทันทีแต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินทร์ <c oughs> ซึ่งลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินทร์ตอนนั้นเห็นเป็นตัวเขียว เพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินตัวเขียวพระอินก็ถามว่าสุปาพุทธกุฏิถ้าผู้ภาษาไตก็ต้องเรียกว่าท่านสุปาพุทธหรือเธอสุปาพุทธขี่เรือนกุฏินี่ก็แป่าโรคเรือนว่าสุปาพุทธกุฏิหรือท่านสุปาพุทธขี่เรือนเวลานี้เธอจะไปไหน แตมาใช้สั์ผิดไปนิดคำว่าเธอก็ต้องไม่ไม่ไม่ริทันก็ไม่เป็นไรสุปาบุทธ,ธกุฏิก็กราบบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าพระอินทร์ทัานถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้ามีความประสงค์ยังไงแต่ก็บอกว่าวานนี้เราฟังเทศเราได้เป็นระโซดาบัน วันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักกวันเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบพระอินก็ตั้นก็วิสูตรกำลังใจเพราะพระอินจริงๆท่านเป็นมโสดาบันเวลานั้นท่านเป็นะโสดาบันเหมือนกันก็ทราบบุคคลมโหสที่เป็นมโสดาบันว่ามีกำลังใจแบบไหนยิงบอกว่าสุป,ปาพุทธกุติหนึ่งเธอเป็นโรคเรือนสองเป็นข้อฐานยากจน ถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้ไม่ตั้งใจก็ตามเราจะบันดาลให้เธอหายจากการเป็นโรคเรื้อนเรจะบันดาลทรัพย์จากสวรรค์ให้เธอเป็นมหาเศรษฐีท่านสุปาพุทธาก็ถามว่าจะพูดอย่างไงท่านก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะไม่ต้องตั้งใจพูดพูดเฉยๆก็ได้ พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แค่นี้ก็พอถ้าพูดได้ตามนี้เราจะบันดาลให้เจ้าหายจากโรคเรื้อนทันทีมีรูปร่างหน้าตาสะสวยแล้วก็จะบันดาลทรัพย์จากเมืองสวรรค์ลงมาให้เอาเท่าไรก็ได้ให้เป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าใครทั้งหมดพอพูดจบท่านสุป,ปาพุทธกุิก็ชีนา ว่าพระอินทอยจนถอยไปการกล่าวคำอย่างนั้นไม่มีสมหรับเราเรามีความเชื่อเรามีความเริ่มใสในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์แน่นอนที่ท่านบอกว่าเราเป็นคนจนสำหรับโลกยารัพย์เราจนจริงแต่เรามีความอุดมสมบูรณ์อริยรัพย์คือคุณธรรม เธอท่านยังถอยไปเท่านี้พอพระอินทร์ท่านมั่นใจว่าคนนี้เป็นพระโสดาบันแน่ท่ากฤีไปเล oh. ี้ยวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก็เป็นกครั้งเปรียบเทียบของเกิดกำลังใจเขาบรรดาแทพุทธบริษัทว่าการที่แต่ฟังเทพมาแล้วก็ดีและเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้นรกกวดีกำลังใจของท่านมีความไม่นคงแบบสุภาพุทธกุติไหม สำหรับพระสงฆ์บรรดาแทนพุทธบริษัทก็ต้องเลือกไม่ใช่ว่าคนที่เป็นมาโสดาบันและจะเลื่อมใสพระหมพระเหลืองเสมอไปมีความเลื่อมใสจริงสำหรับพระดีตัวอย่างพิสุจน์ชาวโกสัมพีทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟังพรรษานั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองอื่นเลีกไปเสียไปป่าดิลายกะ ไปโปรดช่างในระยะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ชาวบ้านเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิ์ทะเลี่หลีกไปพระพระทะเลาะก,กันในเมืองนั้นท่านบอกว่ามีพระอริยเจ้าที่เป็นครวัตที่เป็นชาวบ้านนะชาวบ้านที่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ประโสดาสิกทาคานาคานับจำนวนแสนคน ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดไม่มีใครใส่บาตรใหพพระพวกนั้นกินเลยพระผู้นั้นจะได้กินแต่ข้าวที่ชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นพระอริยอริยเจ้าเท่านั้นทั้งนี้พระอะไรพระพระอริยะย่อมมีความฉลาดไม่ใช้สั์ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงยังไงยังไงก็เกรงใจพระเหลืองอย่างนี้มันไม่ถก กรวมความว่าคนที่เป็นรโสดาบันจริงๆตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป <c oughs> มีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ความจริงใจใคล้ายกับสุปะเหมือนกับสุปะพุทธกุฏิทุกคน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอบรรดาแท่านพุทธศาสนิกชนดูกำลังใจของท่าน แต่ว่าการจะยอมรับนับถือก็จงอย่าลืมนะเอาตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นชาวบ้านในเมืองโกสัมพีดูว่าถ้าดีสมคลลวรลราก็ยอมรับนับถือถ้าเห็นว่าดีไม่สมควรก็ไม่ต้องให้อะไรกินเลยแบบพระอริยเจ้าเมืองโกสัมพีก็แล้วกัน เนื้อต่อไปตามองตามบาลีท่านบอกว่าคนที่เป็นประสดาบันทรงสินห้าบริสุทธิ์ผุดพองแต่ว่าตมาพิจารณาแล้วว่าคนที่เป็นประสดาบันคือพระอริยเจ้าเบื้องตนไม่ทรงแต่สินห้าอย่างเดียวคือมาความมีกหนดสิบเข้าครอบงำด้วย คือว่ากราบทสิบนี้มีกนในนกัำลังใจของท่านด้วยจะเห็นว่าคนที่เป็นปัโสดาบันอย่างน,นวิสาขาก็ดีอย่างใครก็ตามเถอะมีความมั่นคงในการบริจาคทานอย่างยิ่งไม่กวามาพระเจ้าจะมีความอดอยากระการใดก็ตามทีถ้าอดแบบไหนถ้าไม่เกินวิสัยให้อย่างนั้น นั่นตามพระวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบังคับพระว่าถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามขอของใช้จากท่านที่เป็นบเสขาบุคคล,ลเรือในตนกูลที่เป็นบเสขาบุคคลคำว่าเสขาที่บรรดาแตนพุทธบริษัทแปลว่ายังต้องมีการศึกษาอยู่อาเสขา แปลว่าไม่มีการศึกษาแล้วทั <c oughs> ้งคำมาเสขาก็หมายความตั้งแต่พระโสดาบันและพระสีธาคามีและพระนาคามีอย่างนี้เรียกว่าพระเสขาบุคคลถ้าหากเป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขาบุคคลคือไม่ต้องตัดกิเลสต,ต่อไปกิเลสหมดแล้ว <c oughs> นึงจะเห็นได้ว่าแต่กูลที่เป็นมโสนดาบันบรรเทาความโลภก,การบรรเทาความโลภในบรรดาแทนพุทธบริษัทเมื่อความโลภคลายตัวลงมากเท่าไรจิตใจในการบริจาคทานก็เข้ามาแทนที่ความโลภนี่มีอารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาโดยไม่ชอบทำ อารมณ์นี้ไม่มีตั้งแต่เบื้องต้นของปะโสดาบันเมื่อเป็นปะโสดาบันแล้วไม่มีความโลภแน่ความโลภคาว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะคําว่าแต่ว่าเราเฉพาะโลภโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเป็นโดยมาเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบทําไม่มีในปะโสดาบันแน่แต่ว่าการต้องการความร่ำรวยในทรัพย์สินยังมมีอยู่ แต่าการร่ำโดยด้วยสมาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมไม่คดไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตหากินได้ความสุจริตด้วยประการนั้งผงยังมีอยู่สำหรับพระโสดาบันอาการอย่างนี้ปรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านจะเห็นว่าจะคิดว่าพระโสดาบันมีแต่เพียงสินห้านั้นไม่ถูก เึงแม้บาลีบา,บางอย่างจะบอกว่ารักษาแค่สินห้าโดยเฉพาะก็าตามอันนี้ความมั่นคงท่านมีแน่การรักษาสินห้าแต่พระโสดาบันไม่มีเฉพาะสินห้าแน่ในสินห้ามีบอกว่าอธินาธามนาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม การงดเว้นเฉยๆอารมณ์ก็ยังหนักอยู่เนี่สสำหรับแต่กูลที่เป็นปโสดาบันมีความมั่นคงในทานบารมีจะเห็นว่าทุกคนที่เป็นวสดาบันเนี่ยไม่มีอาการหวงด้านบุญกุศลแม้จะจนแสนจนก็พร้อมในการยอมให้นี่เป็นข้อหนึ่งที่จะพิจารณาได้ว่าระโสดาบันก็มีกำปัดสิบข้อ นีที่เรียกว่ามนโนกรรมข้อที่หนึ่งเข้าไปรประสานอยู่อย่างมาก <c oughs> และอีกรายการหนึ่งสำหรับปรโสดาบันเจนได้ชัดว่าโสดาบันนี้ก็มีการบรรเทาความโกรธแต่อาจจะบรรเทาความโกรธน้อยกว่าสักิทาคามีคนที่เป็นปรโสดาบันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพิจรารณากันได้จากอารมณ์ที่พูดอย่างนี้พูดบรรดาท่านพุทธบริษัทพิสูจน์กำลังใจของท่านเองเพราะอตาตมาสงสัยว่าเวลานี้หลังจะก,กึ่งพุทธปะการมาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความแกล้วกล้าในการบำเพ็ญกุศลกันมาก ไม่ใช่ว่าจะทำบุญบเฉพาะวัดท่าสูงไม่ใช่อย่างนั้นหลังจะเก่งพุทธการแล้วหลายปีอาตมาจะเริ่มสอนคนในการเจริญพระกรรมฐานก่อนหน้านั้นหลายปีถ้านดังหลายที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีถึงวาระสำคัญวันความของพุทธศาสนาก็ดี ถ้าพระองค์ใดที่มีความดีคนนี้ก็ยอมรับนับถือได้ท่านก็ไปจะเป็นตับดวรถเป็นสิบ,ส,บสิบคันไปรถคันใหญ่รถคันเล็กไม่จำกัดการทอดกระถิงการทอดผาป่า,ปาในการก่อนไม่มีการสู้ซ่ามากมายอย่างเดียวนี้เดี๋ยวนี้ไปกันหนักแล้วก็บรรดาที่วัดไหนมีการจัดสอนพระกรรมฐาน ท่านก็ไปขนาดหนักนี่ว่าทุกวัดที่มีการสอนพระกรรมฐานแต่ละวัดไม่ขายคนที่จะเริญพระกรรมฐานถ้าเป็นวันสําคัญวัดไม่พอจะบรรจุคนนี่กาลังใจขวัญดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาขนาดนี้ก็ชักสงสัยว่าความดีของท่าน ที่เข้าไปถึงพระโสดาบันชีทาคามีคงมีไม่น้อยแต่ก็มีบางท่านนี่อาจไม่เข้าใจว่าพระโสดาบันน้ะเป็นยังไงอาตมาก็ขอพูดนิดหนึ่งท,ที่ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมีหลายคนที่มาหาตมาถามนิปฏิปทา,าของท่านแห่งความนิ่มนวลของจิตมีความเยือกเย็นของอารมณ์ ก็ชักสงสัยว่าท่านบุนีมหนึ่งไม่ลืมความตาย 2. มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง 3. มีศินห้าบริสุทธิ์จริงแล้ก็สี่มีมกรหมดสิบเข้าไาแทรกใจอยู่มากและมีความเห็นถูกคือไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขันลองอ้อมไปอ้อมมาคุยอ้อมไปอ้อมมาไม่ถามตรงๆในที่สุดก็รับเป็นความจริงว่าเป็นไปตามนั้นที่ท่านรับแต่ถ้าไม่รับอาจจะมาไม่ได้บอกว่านี่ท่านเป็นบสดาบันนะไม่ได้บอกอย่างนั้นคุยกระเหลี่ยมกระเหลี่ยมเข้าไปถึงว่าความรู้สึกว่าเราจะตายมีไหมพระพุทธเจา้าก็ทมพระอริยสงฆ์ครจะยอมรับนับถือไหมแต่ไม่พูดตรงแบบนี้นิ่มตรงไป เียกว่าเรียบเคียงไปให้เจ้าของไม่รู้ตัวเจ้าตัวไม่รู้ตัวแต่ว่าคนทุกคนไม่ใช่คนโง่อาจมาไม่มีความรู้สึกว่าใครโง่มีความรู้สึกจริงๆว่าคนทุกคนในโลกนี้ฉลาดทั้งหมดคนที่ไม่ฉลาดคนนั้นก็หาอะไรกินไม่ได้คนนึงยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ทุกคนย่อมเป็นคนฉลาด แต่ความจนและกความโง่และความฉลาดไม่ได้วัดฐานะกันไม่มีความจําเป็นพูดไปก็มากเวลาเวลาคงใกล้จะหมดในที่สุดก็จับได้ว่าท่านทรงอารมณ์ตามนี้จริงนี่สำหรับผู้คลผู้เข้าเขตประสดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัทพิจรารณากำลังใจตามนี้นะคนที่เข้าเขตก็ประสวดาบัน อันดับแรกย่างเข้าสู่โคตรภูยานคำว่าโคตรภูยานในจิตอยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเหมือนกับลำลางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสงขาขานี้ฝั่งนี้ขาโน,น,น้นจะูฝั่งโน้นยังจะถือว่าเป็นบะโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้เป็นโลกิยะโพทรงฌานเฉยๆก็ไม่ถูกระหว่างที่ยืนคล่อม อารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกตระท่านเรียกว่าโคตรภูยานตอนนี้กำลังใจจะรักปรนิพพานอย่างยิ่งคือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เปน็นเทวดาและผมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานตอนนี้เป็นโคตรภูยานหลังจากนั้นมารมเข้าถึงระโสดาบัน อารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมานั่นมีความรู้สึกในไดนค้ความโลภความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาด้วยความสุจริตธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดของคนอื่นใดไม่มีอีกแล้วจิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธรรม แล้วกับอาการที่สองกำลังของความโกรธความโกรธนี่ยังมีแต่อาการยับยังมีมากความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามากแล้วอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิมแล้วก็หายเร็วต่อมากำลังของความหลง้ความหลงในชีวิตร่างกายยังมีในบรรโสดาบ,บันอยู่บ้างแต่ท่านไม่ได้ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว,ว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าจิตใจไม่รมทรงตัวถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามขึ้นได้ทิพยคุยานเวลานั้นความเป็นทิพยของท่านมาก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพอพนิพานเลยเจนเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงพรมพอจิตเข้าถึงโคตรภูยานจะสามารถเห็นนิพานในชัดเจนแจ่มใสามากสำหรับท่านที่ได้ปัญญา ยังไม่เข้าเขตพระโสดาบันท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพานได้ยังเก่งก็ไปถึงพรมชั้นที่สิบหกด้วยรูปพพรมพอกำลังใจเข้าถึงพระโสดาบันเข้าเขตพนิพานได้สบายแล้วก็สําหรับท่านที่บอกว่านิพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนาะถ้ากิเลสหนาะมันบังใจจิตสกปรกไม่สามารถจะไปได้อราบินดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หวังว่าท่านทังหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่านเวลานี้มองดูเส้นขฬิกาบอ,อกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดา่ตนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี